สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ และลูกค้าอันเป็นที่รักของหนุ่มนะครับ หนุ่มได้มีโอกาสไปทำบุญเก้าวัดที่จังหวัดอยุธยา หนุ่มขออาราธนาบุญนี้ ให้กับทุกท่าน ขออาราธนาบุญญาณบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี อวยพรให้บุคคลอันเป็นที่รักของหนุ่ม ลูกค้าของหนุ่มทุกท่าน และผู้ที่คิดสืบทอดพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
เรามาวัด วัดท่าการ้องนะครับผม ที่วัดท่าการ้องก็จะมีตลาดน้ำด้วย อ่า เราก็จะไปไหว้พระประธานกันนะครับผม เราก็มาวัดที่สี่เนาะ เป็นวัดศรีสันเพชรนะ แล้ววัดที่ห้าติดกันเลยก็คือ วัดมงคลบพิตรอ่า นะ วัดบพิตรนะครับ หรือว่าเป็นพระบพิตรนะครับผม นะ เป็นพระศรีสันเพชรนะครับ สวยงามจริงๆนะครับในอยุธยา แหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยเราเนาะ ก็เป็นหน้าโบสถ์วิหารนะครับผมของพระมงคลบพิตรนะครับผม สวยงามมากๆ เราก็มาเช่าวัตถุมงคลเหมือนเดิมนะ เหมือนทุกครั้งที่เรามานะ มาปุ๊บเราก็ต้องมาเช่าทำบุญนะ ทุกครั้ง ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆมาเช่าก็คือ จะย้ายจากด้านล่าง ไม่ใช่ย้ายหรอก คือมีสองจุดแล้ว เมื่อก่อนจะมีแต่ด้านล่างเนาะ ด้านล่างวิหาร ตอนนี้มีด้านบนวิหารด้วยนะครับ มาทำบุญกันเพื่อน เช่าพระจากที่วัดอะดีอยู่แล้ว ได้ทำบุญนะ เพราะไปบูรณะวัดนะครับผม เนี่ย สืบทอดให้ลูกหลานต่อไปนะครับ ผมเคยมากินขนมจีนต้นก้ามปูอโยธยาเนี่ย อร่อยมากนะเพื่อน ถ้ามาอยุธยาถ้าเพื่อนชอบทานขนมจีนนะ ผมบอกเลยอันนี้ไม่ผิดหวัง confirm เลย อร่อย
กุ้งแม่น้ำเผา ข้าวซอยข้าวอิน
นี่ก็มาแล้วนะครับผม อันนี้คือเด็ดๆเขาเลยก็คือเป็น
ขนมจีนน้ำยาปูก้อน
ปูก้อน เออขนมจีนน้ำยาปูก้อนนะครับผม
เออปูก้อนจริง
อ่า ปูก้อนจริงแล้วก็ขนมจีนก้อนสักกระติ้วหนึ่งนะ
อันนี้ร้อยหกสิบ อันนี้ร้อยหกสิบ
แต่เขาอร่อยอ่ะเนี่ยร้อยหกสิบอ่ะอ่ะอ่ะอ่าสิบห้าบาท
อันนี้สิบห้าบาท
โอ้โห อันนี้ นี่เขาจำได้ด้วย
เดี๋ยวชิมก่อน
อร่อย อร่อย confirm เพราะเคยมากินแล้ว เราก็เสียใจนิดนึงนะครับ ที่เขาใช้ปลาหมึก ปลาหมึกสังเคราะห์เนาะ เราก็มาวัดที่หกแล้วนะฮะ เป็น วัดใหญ่ชัยมงคลเนาะ ไหว้พระพุทธชินราชนะครับผม วันนี้ก็ใกล้ปีใหม่เนาะ คนก็เยอะเนาะ ครับ เราก็มาเช่าวัตถุมงคลด้วยเหมือนเดิมนะ อยู่ตรงนี้นะ ฮะ เราชี้เป้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราโชว์วัตถุมงคลนิดนึง เราชอบเช่าพระผงนะ นี่นะ เราก็มา ถึงวัดที่เจ็ดแล้วนะฮะ เรามาไหว้นะ อันนี้วะวัดโสมณะโกธารามเนาะ นะครับ ใน ตอนนี้เราก็มาวัดที่แปดนะฮะ วัด กุ ตีดาวนะ วัดกุตีดาว วัดนี้ก็ใหญ่นะ ใหญ่มาก โหวัดนี้วัดกุฏิดาวอลังการมากอะ โบสถ์ยังแบบ นี่เป็นเจดีย์พระประธานนะเขาผมอ่านตามป้ายนะ วัดนี้แบบดูแบบดูขลังอะ เนี่ยเจดีย์ เจดีย์ล้มลงมานะ แต่เลนเถนตุ้งเนี่ย ล้มลงมานี่พับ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  พับพับพับหล่นลงมานี่ กองเต็มไปหมดเลย เนี่ย อันนี้เป็น ยังมีร่องรอยของเป็นเขาเรียกหัวเจดีย์แสดงว่าล้ม ล้มมาทางเงี้ยนะล้มตึงมาเงี้ยนะเนี่ย มันเป็นเงี้ย ปึงหักมานี่ แล้วก็ ยอดยอดมาอยู่ตรงนี้ ขนาดหักยังคลาสสิกเนาะอืม คลาสสิกจริง อ่ะเราก็มาวัดที่ แปดนะวัดอโยธยาเมื่อกี้อ่ะ วัดนั้นเนี่ยเอ่อไม่มีพระประธานนะเราเลยไม่นับนะครับ นะฮะนี่เราเลยมานับวัดนี้เป็นวัดที่แปดเมื่อกี้เป็นเอ่อจะมีปู่ปู่โสมอยู่เนาะ นะครับเหมือนไม่มีพระประธานเราก็เลยไม่นับอ่ะ เราจะมาไหว้พระที่มีพระประธานนะครับผม นะอันนี้ก็เป็นวัดที่แปดของเรา นะครับมาเดี๋ยว แล้วก็ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันนะครับ โอเคทุกวัดเขาก็จะไหว้ด้านนอกโบสถ์นะ นะครับแล้วก็ปักธูปแล้วเดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปด้านใน ไปไหว้พระประธานด้านในนะ วัดอโยธยานะครับ อืม องค์พระประธานสวยมากเลย พระพุทธศรีอโยธยานี่คือพระพุทธศรีอโยธยานะครับ สวยสวยจริงๆ เราก็มาคอมพีทวัดที่เก้าวันนี้นะครับผมที่เรามาไหว้พระนะฮะ วัดดุสิตดารามนะครับผมจังหวัดอยุธยาเนาะ ตำบลหันตรานะครับผม อำเภอพระนครศรีอยุธยาครับผม ครับผม ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่มีความสุขที่สุดเลยนะครับได้มาไหว้พระ นะครับ ทำบุญ นะฮะ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาทางอ้อมไปนะครับก็มีการเช่าพระ มาบูชาด้วยอะไรด้วยบ้างนะครับผม เราก็จะเดิน เข้าไปไหว้พระในโบสถ์ วัดที่เก้านะครับ ของเราวันนี้นะฮะ วัดดุสิตารามนะครับผม ตำบลหันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัด อยุธยานะครับ วัดที่เก้าเราก็ มายืนอยู่หน้าโบสถ์เนาะก็มีท้าวเวสสุวรรณเนาะ นะครับ แบบสวยงามมากๆเลย วันนี้ก็เป็น วันที่คอมพลีท ในการทำบุญแบบมีความสุขมากๆนะฮะ ปีใหม่ถ้ามีโอกาสได้มาสักครั้งก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะฮะ มาทำบุญเก้าวัดเนาะวัดจะอยู่ติดๆกันเลยห่างกันประมาณสักโลสองโลสามโลวัด วัดมีเยอะมากครับที่อยุธยา นะฮะ ขออวยพรขออาราธนาบุญญาบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับและสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีอวยพรให้เพื่อนๆนะครับที่ดู คลิปผมนะฮะ ขอให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนตลอดกาลนานเทินสาธุ เราก็มาต่อที่ตลาดน้ำอำเภอตลาดน้ำอโยธยาเนาะ ก็ สวย สวยว่าธรรมชาติมากๆนะ สวยจนเราไม่รู้จะถ่ายมุมไหนของ ของที่เนี่ย <laughs> สวยจริงๆ เราก็พากระต่ายมาเดินด้วยนี่ตั้งใจเขาก็มาเนี่ยรูปรอเนี่ยเห็นไหม เออ